นั่งกลางป่าเหมือนแมวเลยอะนั่งมองเรา สบตาเรานั่งสู้ไฟเราด้วย ปกติถ้าเป็นเป็นเก้งเป็นกวางเนี่ยพอเห็นไฟเห็นคนเนี่ยเขาจะเริ่มหนีแล้วเป็นสัตว์ป่า แต่นี่ไม่ใช่ นี่เป็นเสือค่อยๆเดินไปเรื่อยๆมองเราแล้วก็เดิน เฉยๆเดินตัดล่องปาล์มไปเรื่อยๆอ่า แต่ยังไงผมก็คิดว่าใช่อ่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ยังไงก็ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืมใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มากยาว
อืม
ยาวสองเมตรสองเมตรได้เมตรกว่าสองเมตรอะได้
ตอนที่เห็นเรากลัวไหมตอนนั้น
ตอนที่เห็นตอนนั้นเหรอตอนนั้นก็ไม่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 รู้สึกว่ากลัวนะ อยากจะดูว่ามันตัวอะไรแน่ๆเออแต่ส่องไปอ่ะลายลายตัวเราไม่เห็นหรอกเพราะว่า มันมีควันหมอกด้วยหลังฝนตกอ่ะ แต่ส่องไปดูรู้เลยว่าเป็นตัวอะไรรูปร่างลักษณะ อ่าเป็นมีหูมีอะไรคือใช่เลยแหละ
อืม
แค่เราไม่เห็นลายเฉย
ดูว่ามาดูรอยไหมมีรอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราก็ไปชี้จุดแค่นั้นเอง
ครับ
ชี้จุดว่าอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยเออเราเราอยู่ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยเออ
ครับ
ครับ
เขาเขาได้อ่าบอกอะไรกับเรายังก็ไม่ไหมทางที่ป่าไม้
อ๋อไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก แค่ ให้เราแค่ระวังเฉยๆครับ
อืม
เออแนะนำ ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
หลังหลังจากที่เราเห็นเนี่ยเราได้ประชาสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่ได้รับรู้อย่าง
ก็บอกนะบอกในไลน์กลุ่มเฉยๆ
อืม
ลงในไลน์กลุ่ม
ครับ
กลุ่มมันมีสองกลุ่มกลุ่มเฝ้าระวังช้างของเก่งสอกับเอ่อไอ้ ลุงโพ
อืม
อืม
ครับ
แค่นั้นเอง
จะไปเฝ้าสวนอีกไหม
ก็ต้องเข้าทุกคืน
ก็ต้องเข้าทุกคืนนะ
<laughs> เพราะมันมีของอ่ะเนาะ
ครับ
ช้าไอ้นี่ไอ้ปาล์มปาล์มเล็ก
อ๋อ
ครับแต่ปาล์มใหญ่ไม่เป็นห่วงเราห่วงปาล์มเล็ก
ครับ
ครับ